พี่น้องครับนะซีฟัตที่สี่ที่จะให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับเรานี่ก็คือความอ่อนโยนนะความนิ่มนวลความอ่อนโยน นะ การเรารู้สึกว่าเรานี่นะต่ำต้อยนี่ แกบอกว่ามาชาอัลลอฮ์ซีฟัตของคนไทยนี่จากที่เราผ่านมานะที่มาออกที่กรุงเทพก็ผ่านมาแล้วจาก ที่มาออกที่นี้แล้ว แล้วว่าซีฟัตความอ่อนโยนความนิ่มนวลนี่มันเป็นซีฟัตของคนไทยอยู่แล้ว นี่ก็เรียกว่ามันเป็นทุนเดิมที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับพวกท่านอยู่แล้ว ดังนั้นซีฟัตนี้นั้นมันเป็นซีฟัตที่สูงมากซีฟัตที่ยิ่งใหญ่มากเป็นซีฟัตที่ดีมากที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับพวกท่านทีนี้แกบอกว่าไม่มีการทะเลาะกันไม่มีการ อะไรที่ เช่าโชว์อะไรดังๆไม่ค่อยมี นะคนลักขโมยคนรบกันคนฆ่ากันไม่ค่อยจะมี นะสังคมของคนไทยนี่ก็คือมีความอ่อนโยนมีความนิ่มนวลมาก ดังนั้นพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมาฟูมบอกว่าใครที่อัลลอฮุตะอาลาได้มอบ ความอ่อนโยนให้กับเขาเท่ากับเขานี่ได้รับความดีทางดุนยาเลยกับอาคิเราะห์ แต่ใครที่ไม่มีความอ่อนโยนนี่เท่ากับเขานี่ มะฮรูมไม่ได้รับความดีทางดุนยาเลยกับอาคิเราะห์ ดังนั้นซิฟัตความอ่อนโยนซิฟัตของการที่รู้สึกว่าเรานี่นะอาจจะต่ำต้อยนี่จะต้องให้มีในคนทำงานทุกๆคน อย่ารู้สึกว่านะเราใหญ่นะซึ่งการโยกของเรานี่เราจะต้องรู้สึกว่าถ้าหากว่าในญะมาเรา10คนนี่เรานี่เป็นคนได้บาปมากที่สุด อันนี้แหละคือความรู้สึกซิฟัตที่เราจะต้องมีเป็นซิฟัตที่อัลลอฮุตะอาลาหลักเลยก็ขอให้อัลลอฮุตะอาลานั้นนะให้พวกท่านนั้นอิสติกอมาบนซิฟัตของความอ่อนโยนนี้เลยก็เป็นสาเหตุให้คนทั้งโลกนี้มีซิฟัตนี้ด้วย